สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ครัวนิชานันท์ค่ะ เจ้าเดิมเสียงเดิมค่ะ วันนี้จะเป็นการห่อข้าวเหนียวแก้วนะคะ ข้าวเหนียวแก้วนี่จะมีสองตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งผัดข้าวเหนียวแก้ว ตอนที่สองจะเป็นการห่อข้าวเหนียวแก้วนะคะ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ห่อน่ารักน่ารักนะคะ เอาละค่ะนะคะข้าวเหนียวแก้วของเราเป็นสีชมพูนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวนิชานันท์นะว่าเขาผัดกันอย่างไรนะคะ เราก็จะตักสีชมพูอ่อนหวานค่ะ ตักมาหนึ่งชิ้นเล็กๆเนี่ยนะคะ หนึ่งชิ้นเล็กๆค่ะ หนึ่งคำค่ะ ห่อละหนึ่งคำนะคะ ใส่ลงไปค่ะ นะคะ แล้ววาง วันนี้เราจะโรยงาน่ารักน่ารักค่ะ งานี้ดีไหมคะ งาดีค่ะ มีแคลเซียมเยอะ โรยลงไปนิดหน่อย เป็นงาดำกับงาขาวเพื่อ เพื่อให้สวยงามค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็จะห่อค่ะ วิธีการห่อนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวนี้การห่อก็ไม่ค่อยมีคนห่อด้วยใบตองเขียวเท่าสักเท่าไหร่นะคะ มีน้อยมากนะคะ เราก็จะประกบกันค่ะ นอกกับในนะ เราเรียกว่านอก อันนี้นอก อันนี้ว่าใน ในคือในตัวเรานะคะ จับลงมาค่ะ แล้วใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้กดที่ขนมให้พอดีกับขนมและผลักเข้ามาค่ะ นะคะ จากนั้นอีกข้างนึงก็ทำเหมือนกันแต่ไม่นับนะคะ เปลี่ยนข้างก่อน เพราะใบตองข้างนี้สูง ก็เอามาประจบกันค่ะ จากนั้นก็ใช้ไม้กลัดค่ะ เหน็บลงไปนะคะ ก็จะได้ห่อแบบนี้ค่ะ สวยงามค่ะ หนึ่งห่อแล้วนะคะ โชว์ไว้ก่อนค่ะ ลืมแนะนำนิดหนึ่ง ใบตองค่ะ ใบตอง ใบตองสดนะคะ วันนี้ ใบตองสด เราก็มาเจียนค่ะ แล้วก็จะใช้ความยาวสัก สี่นิ้วนะ โดยประมาณนะคะ เจียนให้เป็นรูปแหลม สองข้างนะคะ นะคะ ให้เป็นรูปแหลมๆ วิธีการเจียนใบตองก็ไปดูค่ะ เล็กใหญ่เจียนเหมือนกันนะคะ เข้าไปดูได้ในครัวนิชานันท์ค่ะ นะคะ ความกว้างก็ประมาณแค่นี้ ความมากกว้างก็สามหรือสองครึ่งนะคะ เอาละค่ะ ดูชิ้นต่อไปนะคะ เดี๋ยวห่อให้ดูอีกสักสองสามห่อ หยิบมาหนึ่งชิ้น อันนี้ค่อนข้างห่อใหญ่หน่อย เห็นใบตองใหญ่ โรยงาค่ะ นอกกับในมาประกบกัน นิ้วชี้กับนิ้วโป้งจับให้พอดีขนม แล้วผลักเข้ามานะคะ จากนั้นข้างขวาทำเหมือนกันไม่ต้องนับ เอามาวาง เอามาประจบกันนะคะ แล้วใช้ไม้กลัดแทงลง แล้วก็แทงขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้อีกห่อหนึ่งสวยงาม เยอะๆก็สวยดีนะคะ ถ้าเราเอามาวางเนี่ยเยอะๆมันก็สวยดี อย่างนี้ค่ะ นะคะอ่ะโชว์ไว้ก่อนนะคะ อ่ะดูใหม่นะคะห่อให้ดูอีกสักห่อหนึ่ง แล้วเดี๋ยวจะเพิ่มความเร็ว นะคะวางลงไปค่ะเราจะนับนะคะตักข้าวเหนียวแก้วมาหนึ่งคำเนี่ยค่ะ เรานับหนึ่งนะคะโรยเรานับสอง ประจบเข้ามาเมื่อกี้รู้แล้วนะคะเข้ามาเรานับสาม เอานิ้วโป้งกับนิ้วชี้จดไว้แล้วผลักเข้ามาเรานับสี่ ข้างนี้ทำเหมือนกันไม่ต้องนับนะคะแล้วประจบเข้ามาเป็นห้า กัดไม่กลัดเป็นหก เพราะฉะนั้นหนึ่งห่อก็จะมีหกขั้นตอนนะคะดูใหม่นะคะ ตักมานับหนึ่ง โรยนับสอง ประจบเข้ามานับสามนิ้วโป้งชี้ กดไว้โป้งกับชี้กดไว้ผลักเข้ามานับสี่ หนึ่งตักสองโรย สามประจบสี่ ข้างนี้ไม่ต้องนับเข้ามานับห้า นับห้าเอาไม่กลัดกลัดนับหกแทงลงแล้วแทงขึ้นมีหกขั้นตอนค่ะดูใหม่นะคะ เอาตักมานับหนึ่ง โรยนับสอง ประจบเข้ามานับสามชี้กระโป้งกดไว้ผลักเข้ามานับสี่ ข้างนี้เหมือนกันไม่ต้องนับเอาประจบกันนับห้าเอาไม่กลัดกลัดนับหกแทงลงและแทงขึ้นเห็นไหมคะสวยงามค่ะ นะคะ เอาละค่ะเราห่อให้ดูแค่นี้นะ แล้วพบกันนะคะเข้าไปดูนะคะวิธีการห่อตอนนี้เราก็จะมาจัดว่าเวลาเรา ใส่ ใส่เสิร์ฟนะคะเราก็จะแบบนี้ค่ะ เรียงให้สวยงามค่ะไปทางเดียวกันก็ได้นะคะจะไปทางเดียวกันก็ได้สองทางก็ได้ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไปวางบนโต๊ะรับแขกคนมาเอ๊ะอะไรนะลองเปิดดูสิ จ้าเอ๋สีชมพู <laughs> ลองชิมหน่อยสิไม่รู้ว่าอะไรอร่อยค่ะ นี่ค่ะสวยงามนะคะ จัดแบบนี้ได้หนึ่งแบบนะคะวันนี้เราจัดให้ดูสองแบบค่ะ สองแบบนะคะมาดูอีกแบบนะคะเดี๋ยวไปเอามาให้ดูค่ะ อีกแบบหนึ่งก็จะใส่จานนะคะนี่ค่ะ อีกแบบจะใส่จาน ตักได้เลยค่ะมีช้อนวางอยู่บนโต๊ะแล้วจักชิมได้เลยค่ะมีงาโรยค่ะสวยงามค่ะ สำหรับวันนี้นะคะการห่อข้าวเหนียวแก้วนะคะของเราก็สำเร็จลงแล้วนะคะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ สวัสดีค่ะ